สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nalita Buttnont ซาเฟียมีนาว ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำสาขา Central Festival Eastville ค่ะ ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นและประโยชน์ของระบบปฏิบัติการ iOS 14 ให้น่าสนใจและเห็นภาพนะคะ live demo ประจำวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ ทูสเปียสวัสดีค่ะสเปียมีนาวยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้นะคะสเปียมีนาวขออนุญาตแนะนำระบบปฏิบัติการ iOS 14 ให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้รู้จักค่ะ ระบบปฏิบัติการ iOS 14 นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจะช่วยให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสเปียมีนาวขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างภาพของระบบปฏิบัติการ iOS 14 ค่ะ ที่ทาง Apple นะคะกำลังจะเปิดให้ใช้งานนะคะในไม่ช้านี้ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์แรกนะคะที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS 14 นะคะสเปียมีนาขออนุญาตแนะนำเลย นั่นก็คือฟีเจอร์ widget หน้าจอ Home นะคะ ที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะสามารถ จัดการนะคะ แล้วก็จัดระเบียบ widget นะคะได้ด้วยตนเองค่ะ ซึ่ง widget ที่เราต้องการให้มาอยู่บนหน้าจอ Home นะคะ นั่นก็คือการดูสภาพอากาศนะคะ หรือว่าวันที่เวลานะคะ การติดตามต่างๆ ก็สามารถจัดการได้ด้วยตนเองมาอยู่บนหน้าจอ Home นะคะ ซึ่งก็สามารถปรับระดับได้ด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็เป็นฟีเจอร์คลังภาพค่ะ หรือที่เรียกว่า Library นั่นเองนะคะ Library นี้นะคะจะจัดระเบียบแอปพลิเคชันให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เคยไหมคะเวลาที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเยอะแยะไปหมดเลย เวลาที่เราจะใช้งานเราก็ใช้งานกว่าจะหาเจอนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์คลังภาพนี้นะคะ จะสามารถทำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ รวบรวมหมวดหมู่นะคะ ให้มาอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันค่ะ อย่างเช่นโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ถ้าคุณผู้หญิงมี Facebook Instagram นะคะ ใช้งาน TikTok ก็สามารถใช้มารวมอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันได้ค่ะ หรือว่าเกมนะคะก็จะมารวมอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใช้งานแอปพลิเคชันไหนบ่อยๆนะคะ แอปพลิเคชันนั้นก็จะมารวมกันอยู่ใน library เดียวกันค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ ถัดมานะคะก็เป็นการใช้สายโทรศัพท์นะคะ ประหยัดพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะ หากเรานะคะกำลังดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมอยู่นะคะ และมีคนโทรเข้ามา ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยนะคะ เราจะรับสายเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ซึ่งสายที่โทรเข้ามานะคะ ก็ จะอยู่บนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อย เราค่อยรับก็ได้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องรับในเดี๋ยวนั้นค่ะ และถัดมานะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่ซาเฟียมีนาวยินดีนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชื่นชอบมากเป็นพิเศษนั่นก็คือ Translate ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันแปลภาษานะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเคยไหมคะ เวลาที่เราทำงานหรือว่าในชีวิตประจำวันของเราค่ะ จะต้องพบเจอกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะทราบในส่วนของภาษาอื่น ๆ มากมายนะคะ นอกจากภาษาอังกฤษค่ะ เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นตัวช่วยพิเศษได้ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าถ้าหากเรา ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานนะคะ เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่สะดวกมาก ๆ เลยนะคะ คุ้มค่าสุด ๆ ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าการทำงานการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ก็มีประโยชน์มาก ๆ ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะแอปพลิเคชันนี้ไม่เพียงแค่พิมพ์เข้าไปแล้วก็แปลภาษาออกมาได้นะคะ แต่ว่าสามารถส่งเสียงเข้าไปแล้วก็แปลภาษาตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ด้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS ที่คุ้มค่ามากๆค่ะ และสามารถใช้งานได้มากถึง 11 ภาษาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นใช้ได้มากมายกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือ iPhone รุ่นที่รองรับ iOS 14 นี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ iPhone 6s เป็นต้นไปเลยนะคะซาเฟียมีนาวก็เชื่อว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจะได้รับการใช้งานที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ iOS 14 ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ค่ะสำหรับวันนี้ซาเฟียมีนาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ